สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนูนาพาไปดูนะคะ YouTube บ้านลุงพลค่ะ ไปดูทีมช่างหรือโดมเมสโสรพีกันนะคะ เรากำลังจะไปดูทีมช่างกันนะคะพ่อเปากับแม่ออฟ นำน้ำไปนะคะ ให้ทีมช่างที่ทำการรื้อถอน สิ่งปลูกสร้างที่โซนโดมแม่โสรภีค่ะ ลุงใส่เสื้อทีมช่างเบอร์ 7เป็นเสื้อผ้าที่เอาออกมาเมื่อวานแล้วก็ตู้ เสื้อผ้าของแม่นะคะ แม่โสรภีโสรดา อันนี้เป็นโครงเหล็ก ขอโทษ ช่างตั้มก็มาค่ะ บ่าวนกลุงพล ชัยบ่าวชิด ข้างบนก็มีนะคะ ช่างพง บ่าวนุ
แตกเลย
จ้าเอคนสวย
ค่ะ
<laughs> น้องเหรอ
ขายค่ะ ขาย
น้องเหรอน้องอยู่ในรถเหรอ
จ้ะ ชาเย็นไว้หนูในเด้อ
จ้า
อย่าเอาหวาน
จ้าได้เลย
ใส่น้ำตาล
ไม่ต้องใส่น้ำตาล
มาเด้อมาเด้อ
จ้า
ได้เด้อหนึ่งป้ายเปิ้งหนึ่ง
อันนี้ก็ใช่เหรอ
อันนี้ลูกพับเอาไว้กิน
ก็กำลังจะทำการย้ายป้ายนะคะ
นี่กินมาเลย
ย้ายป้ายแต่เราจะขอย้ายแม่นะ สาธุสาธุสาธุ
ลุงบอกให้เก็บให้หมดเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คนนี้แหละว่าวันนั้นผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนโสรภีเทวทิตาเมตตัญจะปิยังมะมะ มหาลาโภมหาโภคัง มหาทานังปูเชมิ จิตตะจิตตังแม่นางตะเคียนโสรภีเทวทิตาเมตตัญจะปิยังมะมะมหาลาโภมหาลาพัง มหาทานังปูเชมิ จิตตะจิตตัง แม่นางตะเคียนโสรภี เทวทิตาเมตตัญจะปิยังมะมะ มหาลาโภมหาลาพัง มหาทนังปูเชมิสาธุอัญเชิญได้ค่ะตอนนี้
ขอให้บุญกุศลนะคะของ FC ที่ส่งมาให้พวกเราค่ะจงนำของ FC นะคะกลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้เราโอ่ง น้ำเนาะ โอ่งมังกรพ่อบอก
อันนี้
ต้องยิงน็อตออกเดี๋ยวกลับไป
อันนี้ต้องยิงน็อต
เอาไปใช้ที่ลูกโคกน้องนา
ยิงออกอยู่นะ
นี่ครับก็เป็น
เพราะว่ามันน้ำเปรี้ยว
เชื่อตามแม่อย่างเดียวเลย ขี้ตา โอ้ยตกใจ เดี๋ยวตกใจลุงมันสไลด์อันนี้ออก
โอ้ไปแล้วนี่เป็นช่างไม่ได้เลยนะ
ล็อกนี่ ให้มันถูกล็อกหัวมันดิ
หัวมัน
โอ้โหแล้วก็ลื่นหมดแล้ว
มันสีหลุมหมดแล้ว
ทั้งบอกทั้งหัวบอกแล้ว
เราก็เป็นยังไงแต่บอกกับแห้งกับหัวแห้งกับหนอด
มันสิลื่นกันแล้ว
เดี๋ยว
มันสิลืม เนาะยิ่งอีกเทืออื่นใส่เบอร์ใหญ่กว่าเก่าบ่
บอกแล้วหลุมซื้อใหม่
มันไม่ลื่นกับทิมเลยนะครับ โทษครับว่าแม่นเงินผมหรอก
เอา
ตาวิเศษเห็นนะ
เห็นนะ
จำใจจากครับ
นะ
เป้จำใจต้องลืมเงียบแท้ เอาน้ำอยู่บ่
จำใจจาก
เอาน้ำบ่
อะไร
เอามันขึ้นไปยังเหิงได้เดี๋ยวนี้
โดนเกียบ
มันแล้วอยู่บ่
มันเย็น
เขาอยู่ด้านบน
แต่ยอมลง
เขาอยู่ด้านบนคุณ
บันไดก็มีพาดไปให้อยู่ก็บ่ลงมาเลยนี่
ลงมาแล้วครับใส่หม้ออยู่เมื่อกี้
ไปแล้วลงมา
ไปแล้วลงมา
ลงมาลงมา ไปแล้วไปแล้วลงมา อยู่ให้ดังข้างบนอ่ะ โอ้ย
เอาไปไว้ฟังผมเลยครับ แล้วอธิบายเขาอีก ก็ลือลงมากับพ่อยอมเก็บพวกเที่ยอีกแล้ว
เปรี้ยวปะปะปะ มาเกียงทางคนลุกมา
ใส่น้ำตาลเด้อ
จ้า
นี่ก็ค่อยๆมา
พอดีเลยแต่บ่ใส่น้ำตาล
อุปกรณ์
อันนี้หน่อไม้อะไรลูกหน่อไม้อะไรให้มันออกแขกหมดมีแต่นอต้นขาต้นขา กินตุงหรือเปล่าเนาะ ไม้นะ โอ้ออกได้ตับลาบอยู่ มีแต่นอ
แซ่บขนาดเลยบัดนี้แม่หวานเด้อ
หน่อไม้ดองก็ได้ทำอะไรก็ได้
แล้วมาปลูก
ลุงพลเป็นคนปลูกเอง
ฝ่ายชะลอน้ำ
เราอีกตั้งซื้อเอาปูนร้องเครื่องมาครับ
ถูกครับ อันนี้เรา
เป็นตัวใหญ่
เนี่ยทุบออกแล้วเนี่ยค้อนปอนมันทุบออกแล้ว พอเราถอดเราไอ้นั่นมาแล้วก็ทำ เหล็ก แบนเหล็กออกเลย แล้วหรอวะ แล้วระวังเท่านั้น แล้วเราก็ลงมาแล้วเห็นอยู่ไอ้เผือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาไปเอาบันไดอยู่ว่ามันตะเข็บข้างที่
อันนี้เนี่ยลุง เขาจอบปูน
ฮะ
จอบปูนตอกเล็กลงไป
เขาเชื่อมอยู่บ่ เชื่อมเลยเนาะ
จอบเราก็ตอกแล้วก็เชื่อม เชื่อมไปขา
นี่เห็นมั้งเนี่ย
สังกะสี
เห็นอยุ่
โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมในช่องหนูนาพาไปดูและ ช่อง YouTube ของ TC Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ YouTube บ้านลุงพลนะคะ หลังจากนี้เราก็จะใส่ชุดตากแดด แล้วก็ไปช่วยลุงขนข้าวของนะคะ ย้ายจากฝั่งนู้นมาฝากไว้ทางนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เปรี้ยวมาลูกมาเปรี้ยวลูกลามาหาอีแม่เร็ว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 เขาห่มเขาห่มเดี๋ยวแม่ใส่สุดก่อน <laughs> ขอบคุณครับ